พูดกันถึงไอ้การ์ดจอแยก Intel Arc ของฝั่ง Intel เนี่ยครับช่วงหลังเนี่ยเราก็ได้ยินกระแสที่มาแรงพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งข่าวฝั่งดีและก็ข่าวฝั่งร้ายนะครับซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับสินค้าใกล้จะเปิดตัวเนี่ยมันก็มีข่าวหลุดออกมาเยอะนะครับและข่าวฝั่งร้ายก็ไม่แปลกเช่นเดียวกันเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยพวกนักทดสอบบางคนเขาได้ตัวการ์ดไปลองแล้วแต่ด้วยความที่ฐานะของตัวการ์ดเนี่ยมันยังไม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้ยังครึ่งผีครึ่งคนอยู่เราก็ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าการ์ดมันดีไหมนะครับวันนี้นะฮะเรามีข่าวของตัว Arc เอ สามแปดศูนย์ มาพูดถึงกันอีกหนึ่งรอบนะครับ เอ สามแปดศูนย์ เนี่ยจะเป็นตัวที่เราได้ยินข่าวบ่อยที่สุดเพราะว่ามันเป็นการ์ดที่มีให้วางจำหน่ายแล้วในบางประเทศนะครับทำให้คนหลายๆคนแบบว่าพวกที่ชอบเล่นของแปลกเนี่ยมีการจับจองมาใช้กันแล้วนั่นเองครับล่าสุดนี้นะครับคอนเทนต์ที่ว่านี้จะเป็นคอนเทนต์จากยูทูบเบอร์ที่ใช้ชื่อ Channel ว่า ScatterBencher นะครับคนนี้เขาเป็นนัก Overclock ระดับมืออาชีพนะครับก็คือแบบ Overclock เป็นชีวิตจิตใจเลยนะครับเขาได้เอา screenshot ของโปรแกรม จี พี ยู แซด มาให้ดูกันนะครับซึ่งไอตัว จี พี ยู แซด เนี่ยมันก็จะบอกสเปคของตัวการ์ดนะครับและในกรณีนี้ก็บอกชื่ออะไรต่างๆได้อย่างถูกต้องชัดเจนนะครับนั่นแปลว่า Tech Power Up เนี่ยเขาก็ได้ตัวการ์ดจอตัวนี้ไปอัปเดตใน Database ของ จี พี ยู แซด เขาแล้วเช่นเดียวกันแปลว่าการ์ดใกล้จะเปิดตัวแล้วนะครับแต่นั่นไม่ใช่ประเด็นฮะประเด็นมันอยู่ที่ว่าค่า clock ของไอตัว เอ สามแปดศูนย์ ที่นาย ScatterBencher เอามาให้เราดูเนี่ยครับมันวิ่งขึ้นไปถึงระดับ สามจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ เลยไอผลการ overclock ระดับ สามจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ เนี่ยครับมันก็ทำให้เรามีคำถามหลายๆข้อนะครับข้อแรกก็คือ
ทำเพื่ออะไร
คำตอบของนี้ก็คือในเมื่อมันทำได้ทำไมเราถึงไม่ทำล่ะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับเพราะว่าแม้ว่าการ์ด เอ สามแปดศูนย์ เนี่ยฮะมันอาจจะไม่ใช่การ์ดระดับ High End นะครับต่อให้ Overclock แบบจัดเต็มขนาดไหนนะครับก็ไม่น่าจะสู้ประสิทธิภาพของการ์ดเรือธงแบบเดิมๆได้นะครับแต่สำหรับนักโอทั้งหลายนะครับเขาทำไปเพื่อทดสอบเพื่อหา limit ของตัวการ์ดเฉยๆนะครับว่าแท้จริงแล้วเนี่ยมันยังสามารถปลดล็อกประสิทธิภาพเพิ่มเติมได้อีกเท่าไหร่และใช้งานจริงได้หรือไม่นะครับส่วนอีกคำถามนึงก็คือเขาทำได้ยังไงถึงได้ สามจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์นะครับนาย ScatterBencher เนี่ยครับได้มีการโพสต์ลง Twitter ด้วยการใช้เทคนิค two step forward one step back นะครับหรือแปลเป็นไทยก็คือเดินหน้าสองก้าวถอยหลังหนึ่งก้าวนะครับพูดให้เข้าใจง่ายๆนะครับก็คือการปรับแต่งโดยละเอียดนะครับ จี พี ยู แต่ละตัวเนี่ยต่อให้เป็นรุ่นเดียวกันเป๊ะๆทุกอย่างนะครับมันก็ประสิทธิภาพในการ overclock ไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นแล้วการ overclock โดยละเอียดก็คือคุณจะทำการดันค่า clock ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเจอจุดที่การ์ดมันแบบมีปัญหาเกิดอาการแบบไม่เสถียรขึ้นภาพดับจอฟ้าหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับพอถึงจุดนั้นแล้วเราถอยค่า clock ลงมาอีกนิดหนึ่งนะครับจนกว่าจะเจอค่าที่เสถียรนะครับพอเข้าใจหรือยังดันขึ้นไปเรื่อยๆพอเจอไม่เสถียรก็ดันถอยลงมาจนถึงค่าที่เสถียรนะครับอันนี้ก็คือการ overclock โดยละเอียดของเขาที่สามารถทำได้ในกรณีนี้นะฮะ ต่อมานะครับหน้า จี พี ยู Z เนี่ยก็แสดงให้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่า clock สามจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ อย่างที่ว่าไปนะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือหน้าเซ็นเซอร์โปรแกรม Hardware Info นะครับ ที่เราได้เห็นว่านาย ScatterBencher เนี่ยเขาใช้วิธีไหนในการ overclock นะครับ ถ้าคุณดูดีๆนะฮะคุณจะเห็นค่า power draw หรือว่าการดึงพลังงานที่ สิบเจ็ดจุดสี่ วัตต์เท่านั้น คือไอการดึงพลังงานที่ สิบเจ็ด วัตต์เนี่ยครับเอาการ์ดจอตัวหนึ่งเนี่ยบอกได้เลยว่ามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับ มันดูต่ำมากๆนะครับ ยิ่งเวลาการ overclock อะไรอย่างนี้อยู่แล้วเนี่ย นั่นก็น่าจะสรุปได้ว่ามันเป็นเซ็นเซอร์ที่อ่านมาเพี้ยนนะครับ และทำไมถึงเพี้ยนล่ะ ไอตัว ไอ hardware info ทั้งหลายเนี่ยครับเขาจับเซ็นเซอร์จากภายในตัวเครื่องนะครับ และถ้าเขาจับได้แค่ สิบเจ็ด วัตต์ นั่นแปลว่านายคนนี้ครับเขามีการใช้หน่วยการจ่ายพลังงานภายนอกมาจ่ายพลังงานให้การ์ดจอ หรือพูดง่ายๆก็คือโมไฟนั่นเองนะครับทำ voltage mod นะครับเพื่อกำจัด power limit เดิมๆของตัวการ์ดทำให้สามารถ overclock ได้ไกลขึ้นนั่นเองนะครับ หลายๆคนจะยังไม่เข้าใจตรงนี้ว่ามันคืออะไรนะครับ การ์ดจอแต่ละตัว ซี พี ยู อะไรก็แล้วแต่นะครับฮาร์ดแวร์คอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะมี power limit อยู่นะครับ ซึ่งคุณสามารถใช้งานได้ถึงจุดจุดหนึ่งนะครับ แล้วมันก็จะถึง limit ของมัน เพื่อป้องกันในเรื่องของความร้อนที่อาจจะแบบเกินไปนะครับ หรือว่า เพื่อป้องกันปัญหาไม่ให้ตัวการ์ดมันเสียหายอย่างนั้นก็ว่ากันไปนะครับ แต่ว่าถ้าต้องการ overclock หนักๆจริงๆเนี่ยให้มันทะลุ limit จริงๆเนี่ยครับคุณก็ไปโมฮาร์ดแวร์นะครับ ซึ่งการโมฮาร์ดแวร์เนี่ยก็จะเป็นการ bypass ตัว power limit ทีเนี้ยคุณจะบิดเท่าไหร่ก็ได้จะใส่ voltage เข้าไปเท่าไหร่ก็ได้แล้วนะครับ แต่ว่าก็อาจจะแลกมาด้วยความเสี่ยงนั่นเอง เพราะถ้าคุณเผลอไปซนบิด voltage เยอะมากๆเนี่ยมันไม่มี limit คอยตัดตัวการ์ดก็อาจจะพังได้ ฟังมาถึงตรงนี้ก็น่าจะพอเข้าใจนะครับว่าการ overclock สามจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ เนี่ยถ้าต้องการทำ voltage mod แบบนี้ต้องการโม พี ซี บี ต้องการปลดล็อก power limit แบบนี้ครับก็แปลว่าคนทั่วๆไปไม่น่าจะ overclock ได้ที่ สามจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ แล้ว หนึ่ง นะครับ สอง ก็คือเราไม่รู้นะครับว่าไอ้ สามจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ ตรงนี้มันหมายความว่ายังไง มันหมายความว่าแค่โชว์ค่า clock เพื่อถ่ายขึ้น validation เพื่อเอามาขิงชาวบ้านเขาเฉยๆหรือเปล่า หรือว่าจะสามารถทดสอบได้จริงที่ สามจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ แต่ผมเดานะว่าน่าจะเป็นข้อแรกนะครับก็คือขิงเฉยๆ เพราะว่าถ้าเขามีผลทดสอบ ผลทดสอบมันก็คงออกมาให้เราดูแล้วนะครับ แต่ก็ไม่แน่นะเวลานี้อาจจะมีออกมาแล้วก็ได้เพราะว่าณเวลาที่ผมถ่ายเนี่ยมันยังไม่มีนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับถึงแม้จะไม่มีผลทดสอบนะครับเราก็ได้เห็นประสิทธิภาพในการ O ของเอการ์ด เอ สามแปดศูนย์ ตัวนี้ครับว่ามันสามารถดันขึ้นไปที่ประมาณ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ได้โดยที่ตัวการ์ดมันยังไม่แท็บมันยังไม่ไหม้นะครับแต่ถึงเวลาจริงใช้งานได้เท่าไหร่ อันนี้เรายังไม่รู้นะครับในคอมเมนต์ตอนนี้ผมเชื่อหลายคนเนี่ยพิมพ์รอแล้วอ้าว overclock แล้วใช้ไม่ได้จะ overclock ไปทำไม
ทำเพื่ออะไร
ผมเปรียบเทียบง่ายๆนะครับเหมือนรถยนต์ที่แข่งในสนาม drag ทางตรง สี่ร้อยสอง เมตรนั่นแหละครับไอ้รถพวกนี้ครับมันล่าเวลาล่าสถิติวิ่งเลขตัวเดียวได้ แต่ว่าแน่นอนนะครับมันเอาไปใช้บนถนนไม่ได้นะครับการ overclock ก็เป็นแบบเดียวกันนะครับเขาทำเพื่อต้องการจะล่าสถิติ เพื่อต้องการจะโชว์ว่าเขาทำได้เท่าไหร่ แต่ว่าเรื่องการใช้งานจริงเนี่ยมันไม่ใช่ประเด็นของเขาอยู่แล้ว